ทางสภาลมหายใจเชียงใหม่ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน 20 หมู่บ้าน เสวนาการบริหารจัดการไฟและเห็ดเพื่อยกระดับเป็นมาตรการของจังหวัด หลังประสบความสำเร็จการจัดการไฟป่าและหมอกควันค่ะ ที่โรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สภาลมหายใจเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและหน่วยจัดการร่วมสสส.สำนัก 6 จัดเสวนาไฟ เห็ด และการมีส่วนร่วมในการจัดการไฟของชุมชน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานยุทธศาสตร์การจัดการไฟป่าฝุ่นควัน แบบบูรณาการและมีส่วนร่วม โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนเข้าร่วม เพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับและพัฒนาให้ยั่งยืนในปี 2569 ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะในช่วงที่ผ่านมาได้มีการดำเนินงานในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการไฟป่าฝุ่นควันร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนนะคะซึ่งเป็นโครงการระดับชุมชนใน 5 อำเภอได้แก่อำเภอแม่แตงสันป่าตองหางดงแม่วางและอำเภอแม่ริมค่ะรวม 20 หมู่บ้านซึ่งในหลายๆหมู่บ้านค่ะไม่มีจุดความร้อนเกิดขึ้นเพราะชาวบ้านเข้าใจและมีแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่และที่สำคัญที่สุดต้องเข้าใจบริบทพื้นที่ด้วยอาทิบางชุมชนเห็ดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างจำเป็นต้องใช้ไฟก็ต้องมีแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ดีและคาดว่าผลสำเร็จในปีนี้จะช่วยยกระดับให้ 20 หมู่บ้านเป็นโมเดลเพื่อนำไปเป็นมาตรการของจังหวัดต่อไปค่ะ